สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Vespa นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอคลิปรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ วันนี้พาชมในรุ่น Honda Monkey Z125 รถปี 2023 นะครับ มาพร้อมของแต่งนะครับ รถสวยนะครับ พาชมรถรอบๆคันนะครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งน้อยด้วยสภาพป้ายแดงเลยอยู่ที่ 700 กิโลนะครับ พาชมเอกสารก่อนนะครับ กุญแจนะครับ อันนี้เลขไมล์นะฮะ กุญแจมีให้ 2 ดอกครบนะครับ แล้วก็รีโมท1นะครับ มีสมุดรับประกันคุณภาพศูนย์นะครับ ตัวคู่มือรถนะครับ ภาษีปี 69 นะครับ พาชมหน้าเล่มลูกค้าออกเงินสดศูนย์นะครับคันนี้นะครับ ทะเบียนจองเลข 60 กทม นะครับ ปี 23 นะครับ Honda Monkey นะฮะ สวย ๆ เลยฮะ โครงเหลืองนะครับ ไม่ผลิตแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เบาะลายสก๊อตนะครับ ไม่ผลิตแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ พา test ระบบไฟนะครับ สูงต่ำนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าด้านขวา ไฟเลี้ยวหน้าด้านซ้ายนะครับ มาดูชุดท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอีกหนึ่งดวงนะครับ ดูไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกนะครับ ติดครบนะครับ แตรใช้งานปกติเลยนะฮะ พร้อมใช้เลยครับสำหรับ Monkey Z125 โครงเหลืองเบาะลายสก๊อตนะครับ ของแต่งเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ ทะเบียนสวยเลขจองนะครับ 60 กทม นะฮะ โช้ค YSS นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ G Sport นะฮะ ซ้ายขวานะครับ กรอบป้ายภาษีนะครับของ Koso นะฮะ ตัวนี้เป็นพักเท้านะครับ ของแต่งของใหม่นะครับ ของใหม่ทุกชิ้นนะฮะ ของแต่งที่เบิกมาให้นะครับ ใส่ไปใหม่ทุกชิ้นนะฮะ อุดเฟรมนะครับ โลโก้ Monkey นะครับ ตัวนี้เป็นกระจก Rizoma แท้นะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เกี่ยวของนะครับ Adapter ของ GTR นะฮะ สามารถปรับตั้งได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยใช้กับกล้อง GoPro ได้นะครับ ตัว Adapter นะครับ เป็นของ Motive นะฮะ ด้านหน้านะครับ บังแตรของ Kitaco นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์ตัวนูนนะครับ โลโก้ Z125 แปะให้ใหม่นะฮะ เพิ่มเติมด้านล่างก็จะมีตัวกาดนะครับ กระปุกเบรกหลังของ Involution นะฮะ ตัวนี้เป็นจับหลังนะครับ ทรง Kitaco นะฮะ เบิกให้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ด้านนี้เป็นโช้ค YSS นะฮะ รถสวยสภาพจอดนะครับ เจ้าของเดิมแทบไม่ได้ใช้เลยสภาพออกป้ายแดงเลยนะฮะ ท่านใดติดต่อนะครับคันนี้ผมเปิดจำหน่ายที่ 85,000 บาทนะครับ รับแลกเทิร์นนะฮะ ท่านใดสนใจมันมังกี้พร้อมของแต่งนะครับ เล่มทะเบียนครบพร้อมโอนสามารถนัดเข้าชมรถได้ที่ถนนชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Z125 Monkey ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกับรถสวยๆในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ